พีคในพีคเมื่อเหล่าดาราสาว พลิกโฉม ศัลยกรรมหน้าเก่า วี เอส หน้าใหม่ สวยจนต้องยอมใจ สวัสดีครับ หนึ่งร้อยแปด Story ได้รวม สิบ อันดับ ดาราที่ศัลยกรรมจนลืมหน้าเก่า แต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้าง และใครมาไกลที่สุดไปชมกันเลยครับ อันดับ สิบ ต้นหอมศกุนตา อันดับ เก้า คริส หอวัง อันดับ แปด ตั๊กแตน ชลดา อันดับ เจ็ด ใบเตย อาร์สยาม อันดับ หก ซานิ นิภาภรณ์ อันดับ ห้า แหม่ม วิชุดา อันดับ สี่ ส้มเช้ง สามช่า อันดับ สาม เดียร์น่า ฟลีโป อันดับ สอง เชอรีน ณัฐจารี อันดับหนึ่ง ไอซ์ ปรีชญา ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ